เที่ยววัดชมโบสถ์ ชมหัตถศิลป์ เมื่อพูดถึงงานหัตถศิลป์ภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นจากการสะสมความรู้ความสามารถ ของบรรพบุรุษที่มีมาแต่โบราณ สืบทอดกันมาจากพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ซึ่งภูมิปัญญาเหล่านี้เมื่อนำมาพัฒนาปรับปรุง ก็จะสามารถสร้างมูลค่าและเสริมรายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภูมิปัญญาลายจักสานไทย ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยววัดชมโบสถ์จะพาทุกคนมาชมอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของอำเภอวัดโบสถ์กันนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณพี่สุริยาซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มจักสานเศรษฐีเรือทอง สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลุงทำวิสาหกิจชุมชนนี้มากี่ปีแล้วคะ
สามปีแล้วครับผม
อืมผลิตภัณฑ์หลักๆของเราจะมีอะไรบ้างเอ่ย
ผลิตภัณฑ์หลักๆของเรานะครับ อ่าเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องไม้ไผ่โดยเฉพาะเลยนะครับ เริ่มแรกที่เราก็จะเป็นพวกตัวฉลอมนะครับ พอจากตัวฉลอมแล้วเราก็จะประยุกต์มาทำเป็นพวกปิ่นโต อย่างตัวนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับ นี่ก็เขาสั่งเป็นโคมไฟ ซึ่งเป็นลูกค้าที่เขาชื่นชอบนะครับ สั่งมาเยอะมากตอนนี้ครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่น
อ๋อถ้าถึงด้านการโดดเด่นนี่นะครับ ของเรานี่จะจะได้ คุณภาพเรื่องการแข็งแรงนะครับ ของเราจะแข็งแรง
อืม
นะครับ แล้วก็ สวยงามก็คือจะไม่มีจะไม่มีชิ้นส่วนของลวดหรืออะไรเลยครับ ของเราจะเป็นของไม้ไผ่ มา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 ทำการปิดให้เรียบร้อยไม่ไม่ให้มีตำหนิกันครับผม
อ๋อ ก็จะเป็นการสานโดยไม้ไผ่ล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
แล้วถ้าอย่างนี้มีคนสนใจจะสามารถติดต่อคุณลุงได้ทางไหนบ้างคะ
ครับได้สองช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือทางเพจนะครับ ช่องทางที่สองก็คือโทรศัพท์หาผมโดยตรงเลยครับ อ่าศูนย์แปดสามเก้าหกสองหกเก้าแปดสามคุยกันได้ครับว่าต้องการแบบไหนนะครับเราต้องการทำให้
ก็คือสั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
สวยสั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้คุณป้ากำลังทำอะไรอยู่คะ
ถักเปียค่ะ
อ๋อถักเปียถักถักให้หนูด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อแล้วอันนี้เปียอันนี้เราจะไว้ทำอะไรต่อ
ทำหมวกเย็บหมวกค่ะ
อ๋อเอาไปเย็บหมวกแล้วตัวนี้คือเครื่องอะไรอะคะ
ค่ะ รีดเปียค่ะ
อ๋อเราจะเอาเปียอันนี้มารีดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีหลายขั้นตอนมากเลยนะคะเดี๋ยวคุณป้าเนี่ยจะถักก่อนแล้วก็จะเข้ามารีดในตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูสามารถทำได้ไหมเอ่ยอันนี้
ได้ค่ะ
หมุนเลย
หมุน
หมุนใช่ไหม
หมุนข้างนี้
หมุนข้างนี้
ค่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะหนักมากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เออ ถ้าหนูมาฝึกงานกับคุณป้าสักสองวันหนูน่าจะกล้ามขึ้นได้นะ โอ้ ขอยอมแพ้ค่ะ ให้ให้คุณป้าดีกว่า ว้าว แข็งแรงแข็งแรงกว่าหนูแล้วนะ
ติดตามเรื่องราวสนุกๆ แหล่งท่องเที่ยวเชิงภูมิปัญญาและวัฒนธรรม ของอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกได้ใน เที่ยววัดชมโบสถ์